สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้ครูเหมียวมี
ไม่เสียงพูดนะ
ทักษะรู้โลกรู้ชีวิต กิจกรรมฤดูกาลมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ ฤดูกาล ต่างๆจากคลิปที่แล้วกันมาบ้างใช่ไหมคะ วันนี้ครูเหมียวก็จะมีฤดูกาลอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลนั้นครูเหมียวมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปพูดและท่องคำคล้องจองฤดูกาลพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจองฤดูกาล ฤดูกาลในเมืองไทย แบ่งออกได้3ฤดู ร้อน ฝน หนาว หนูรู้ แต่ละฤดู ไม่เหมือนกัน หน้าร้อนแดดร้อนจัด อึดอัดไม่สุขสันต์หน้าฝนสดชื่นครัน หน้าหนาวนั้นฉันชอบใจ เด็กคะเรามาท่องคำคล้องจองกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ฤดูกาลในเมืองไทย แบ่งออกได้3ฤดู ร้อน ฝน หนาว หนูรู้ แต่ละฤดู ไม่เหมือนกัน หน้าร้อน แดดร้อนจัด และอึดอัด ไม่สุขสันต์หน้าฝน สดชื่นครัน หน้าหนาวนั้น ฉันชอบใจ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋าคำคล้องจองจบลงไปแล้ว เด็กๆทราบหรือยังคะว่าในประเทศไทยของเรามีกี่ฤดู น้องปันมีกี่ฤดูลูก3ฤดู น้องไอมีกี่ฤดูลูก3ฤดู น้องวินเนอร์มีฤดูอะไรบ้างคะลูก ฤดูร้อน น้องพานฤดูอะไรลูก ฤดูหนาว อีคิวล่ะครับลูก ฤดูฝน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้และรู้จักฤดูกาลในเมืองไทยกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในเมืองไทยของเรามีทั้งหมด3ฤดูค่ะ ฤดู ร้อน ฝน และฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ฤดูกาลจะอยู่ในช่วงเดือนที่มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้กันค่ะว่าฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวอยู่ในช่วงเดือนอะไรบ้าง ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม ฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เด็กๆได้เรียนรู้ช่วงเดือนของฤดูกาลกันไปแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดูสภาพอากาศกันดีกว่าค่ะ จากบทเรียนครั้งที่แล้วที่เด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูป้อม เกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆนะคะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะว่าฤดูร้อนมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร โอ้ยกมือกันเป็นแถวเลยค่ะ น้องมิลิน สภาพอากาศฤดูร้อนเป็นอย่างไรลูก ใช่แล้วค่ะ แดดก็จะร้อน เพราะว่าแดดมาจากไหนคะลูก มาจากดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมานะคะ ถ้าเด็กๆไปอยู่กลางแดดนานๆ ก็จะทำให้เป็นอย่างไรคะแสบผิวได้นะคะเด็กๆ ต่อไป ฤดู ต่อไปฤดูอะไรคะ ฤดูอะไรคะ ฤดูอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกซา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 ฤดูอะไรคะ น้องน้องฤดูอะไรฤดูอะไร น้องทับทิมฤดูอะไรคะลูก ตกลงมาจากฟ้านะคะลูกขา ฤดูฝนเก่งมากเลยค่ะ ฤดูฝน จะมีอากาศที่ชุ่มชื้น เพราะอะไรคะลูก เพราะฝนตกลงมานั่นเอง ฝนตกลงมาทำให้ อะไรเจริญเติบโตคะ ใช่แล้วค่ะทำให้ต้นไม้ เห็นไหมคะเด็กๆ ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตงอกงามออกใบเป็นยังไงคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไป สองฤดูแล้วค่ะ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูที่สามคือฤดูอะไรคะ น้องนิลินยกมือ ฤดูหนาวนั่นเอง ฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศที่เป็นยังไงคะ หนาวเย็น ท้องฟ้าก็จะมืดมัว มีลมพัดแรง เมื่อโดนผิวเราก็จะทำให้มีความรู้สึก หนาวแบบนี้เลยใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงสภาพอากาศของแต่ละฤดูกาลกันไปแล้ว ยังไม่หมดค่ะ ครูเหมียว มีให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกค่ะว่าเราจะแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลต่างๆอย่างไร เด็กๆคะวันนี้ครูเหมียวมีเครื่องแต่งกายตามฤดูกาลต่างๆมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูเครื่องแต่งกาย หรืออุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกค่ะลูกเป็น เสื้อกันฝนตามบ้านของเด็กๆก็มีใช่ไหมคะต่อไปเลยค่ะ ร่มสีฟ้าที่บ้านเด็กๆต้องมีกันทุกคนเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวว่าต้องมีแน่ๆเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะเด็กๆรู้จักกันไหมคะว่าเป็นอะไร เห็นไหมคะเป็นสี่เหลี่ยมเลย แบบนี้เลยค่ะเด็กๆสักครู่นะคะลูก แบบนี้เลย อ่านแน่ๆเขาเรียกว่า ผ้าพันคอค่ะเด็กๆสวยหรือเปล่าคะ เด็กๆคะ เห็นไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะ ชิ้นนี้เรียกว่า หมวกไหมพรมนั่นเองค่ะเด็กๆสวยปะคะ เด็กๆคะ ที่คุณเหมียวถืออยู่นี่เด็กรู้จักหรือเปล่าคะเรียกว่าเสื้อมีแขนยาวด้วยนะคะเป็นไหมพรมนะเขาเรียกว่าเสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆนะดูนะคะ อุ้ยใส่ได้พอดีเลยค่ะเด็กๆค่ะใส่ไว้กันหนาวนะคะได้ติดกระดุมก่อนฟึบ สวยไหมคะเด็กๆเด็กๆค่ะต่อไปค่ะ เป็นเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นเด็กๆจ๋าเด็กจะใส่ไปเที่ยวไหนนะแต่คุณเหมียวนะจะใส่ไปเที่ยวนะไปกับคุณเหมียวไหมคะ ต่อไปค่ะเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้นะคะแต่ว่ามันเล็กอะเด็กๆคิดว่าคุณเหมียวใส่ได้ไหมคุณเหมียวใส่ไม่ได้ค่ะเด็กต้องใส่ได้แน่ๆเลยถ้าใส่แล้ว ต่อไปค่ะเด็กๆเรียกว่า หมวกแก๊ปนะคะไว้ใส่กันร้อนเวลาเด็กๆไปเที่ยวใส่หมวกแล้วจะได้ไม่ร้อนนะคะสวยไหมคะ ต่อไปค่ะเสื้อชุดนี้นะคะผ้า จะบางและก็เบา เหมาะสำหรับใส่หน้าร้อนสบายๆเลยนะคะเด็กๆเด็กๆจ๋า ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรเอ่ยเด็กๆมีหรือเปล่าคุณแม่ต้องมีแน่ๆเลย เหมียวก็มีแล้วเขาเรียกว่าชุดว่ายน้ำค่ะเด็กๆแล้วก็ มีหมวกด้วยนะเอาไว้กันน้ำเวลาลงไปว่ายน้ำนะจ๊ะ แล้วก็มีนี่ด้วยนี่ รู้จักหรือเปล่าคะ แว่นกันน้ำนั่นเองเอาไว้ใส่ตอนว่ายน้ำนะคะเด็กๆเด็กๆคะครูเหมียวได้แนะนำอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องแต่งกายตามฤดูกาลต่างๆกันไปแล้วเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะว่าใส่ในฤดูอะไรบ้าง ฤดูแรกคือ ฤดูฝนนั่นเองค่ะครูเหมียวจะให้เด็กดูนะคะระหว่าง เสื้อกันฝนและ เสื้อกันหนาวเด็กๆคิดว่าใส่ใน ฤดูฝนใส่ในชุดไหนนะ น้องภูมิ ตัวไหนลูก เสื้อกันฝนเหรอเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆน้องภูมิเก่งที่สุดเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นฤดู อะไรคะฤดูร้อนนั่นเองฤดูร้อนเราจะใส่ เสื้อผ้าแบบไหนคะ เสื้อไหมพรมค่ะหรือ ชุดว่ายน้ำค่ะน้องพิมพลอยใส่อะไรคะลูก ไหมพรมเหรออุ้ย ได้นะมันใส่ลงไปแล้วอุ้ยมันไม่ใช่นะคะลูกต้องใส่อะไรคะ เสื้อ ชุดว่ายน้ำเก่งมากเลยพิมพลอยสุดยอดแสดงว่าคุณแม่เคยพาไปเที่ยวแน่ๆเลยนะมีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเป็นฤดูอะไรคะฤดูที่สาม ฤดูอะไรคะฤดูหนาวฤดูหนาว ใส่ชุดอะไรคุณเหมียวจะใส่เสื้อกันฝนได้ไหมคะทับทิมบอกว่าคุณเหมียวใส่ไม่ได้นะอันนี้เอาไว้ใส่หน้าฝนนะคะอ้าวแล้วคุณเหมียวจะใส่ชุดอะไรดีเนาะอ้าวเกือบรู้แล้ว แต่แน่ๆใส่ชุดว่ายน้ำนี่ไง หน้าหนาวนะใส่ชุดว่ายน้ำได้ไหมคะ วิกกี้บอกไม่ได้อะคุณแม่เคยเห็นคุณแม่ใส่แล้วเนี่ยไม่ใส่ไปว่ายน้ำที่ทะเลนะคุณเหมียวอ้าวใส่ไม่ได้หรอ ซูโม่ซูโม่ยกมือซูโม่บอกคุณเหมียวต้องใส่ผ้าพันคอ แบบนี้ใช่ไหมคะซูโม่ ผ้าพันคอต้องใส่ในฤดูหนาวใช่ไหมคะแล้วใส่อะไรอีกซูโม่บอกหมวกคุณเหมียวซูโม่มีหมวก มีเหมือนคุณเหมียวเลยเธอใส่กันนะ ใส่แบบนี้ใช่ไหมคะครบหรือยั หน้าหนาวใส่แบบนี้ใช่ไหมคะซูโม่ใช่ค่ะปรบมือค่ะ สุดยอดไปเลย สนุกกันใช่ไหมคะเด็กๆ กิจกรรมในวันนี้แต่ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะครูเหมียวจะให้เด็กๆวิ่งไปเปิดตู้เสื้อผ้า แล้วให้เด็กๆหยิบชุดที่ตัวเอง ชอบ แต่งมาให้ครูเหมียวดู และบอกครูเหมียวด้วยนะคะว่าเป็นฤดูอะไร รบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายภาพ และส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ